สวัสดีครับวันนี้ Butter ยังมาอยู่โรงแรมที่ญี่ปุ่น
ชื่อโรงแรมอะไร
โรงแรม
The Yokohama ใช่ไหม
ใช่
ไหนมีอะไรน่าดูไปดูดิพาไปดูสิ
นี่มีห้องน้ำมีสองห้อง
เออมีอะไรมั่ง
ห้องฝักบัว
เออมีห้องฝักบัวแยกใช่ไหม
แล้วก็ห้องน้ำ
โอเค
แล้วก็ห้องที่อาบน้ำ
โอเค
ดูเปิดได้ด้วย
โอเคครับ
แล้วก็เปิดอีกฝั่งนึงได้แต่มันร้อน
อ่ะไปดูอย่างอื่นมั่งเร็ว
เดี๋ยวพาไปดูโยโกฮาม่านะครับ ไอ เป็นยังไง
เอา
โอเคเปิดได้แล้ว
อืม น่า
นี่นะคะ ดูนี่
น่า
พรุ่งนี้เราจะไปเล่นกันแล้วเราจะไปเล่นใกล้ๆตรงนี้นะครับ
นี่ที่นี่มีของเล่นใช่ไหม
เดี๋ยวเราขับรถไปนะครับ ใช่ ตรงนี้
โอ้โห วิวสวยมากเลย
เขา เขาเปิดแล้วครับแต่เขาจะวงกลมช้าๆนะครับ ก็มีคนเล่นเยอะ แต่ไกลๆมันจะมองไม่เห็นคนอ่ะ ไกลมันจะมองไม่เห็นคนนะครับเพราะไกลๆแต่ผมเห็นคนอยู่นิดนึงนิดนึงนิดนึงค่อยนิดนึง แล้วตรงนี้ระวังตกน้ำด้วยครับถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่น
ไปที่ไหนก็ต้องระวังลูกน้ำอ่ะ ว้าววิวสวยมากเลยโยโกฮาม่า
ใช่เดี๋ยวเราโอเคครับนี่ห้องเราของเรามีห้องนั่งเล่นด้วยแล้วก็โต๊ะเอาไว้กินข้าว นี่เยอะแยะ เดี๋ยวขอไป
ขอไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
ขอไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนที่ขึ้นมานะครับ
<laughs>